Say hi ค่ะทุกคน วันนี้ร้านขนมไข่หงษ์น้องภรณ์เปิดนะคะ วันนี้ช่วงเช้าหลังจากเปิดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วคนค่อนข้างเงียบนะคะ จนกระทั่งป้ายังโทรมาค่ะป้ายังโทรมาบอกว่าอยากได้ขนมชุดละ 150 บาททั้งหมด 2 ชุด แล้วก็อยากได้ขนมไข่หงส์กับขนมอีตุ๋ยรวมถึงกล้วยทอด 100 บาทแยกอีก 1 ชุด รวมทั้งหมด 400 บาทภรก็เลยรีบจัดให้เลยค่ะเสร็จแล้วก็จะเขียนแยกไปให้นะคะว่าอันไหนชุดที่
จัด
1 อันไหนชุดที่ 2 และอันไหนชุดที่ 3 หลังจากนั้นก็ให้พี่ทัศน์เอาไปส่งให้ค่ะ วันนี้ป้ายังไม่ได้มารับเอง วันนี้ภรมีธุระไปข้างนอกนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้อยู่หน้าร้าน แล้วก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศหน้าร้านมาให้ดูเพราะว่าฝากป้าเฝ้าร้านไว้ แต่ว่าจะเอาดอกไม้มาให้ทุกคนดูค่ะ คือช่วงนี้ดอกไม้กำลังบานเลยนะคะ ภรปลูกไว้หน้าร้าน บางที่เรียกว่าแพเซี่ยงไฮ้แต่แถวบ้านภรเรียกว่าต้นบ้าแดดค่ะ ดอกกำลังสวยเลยมีหลายสีมาก รวมทั้งหมดน่าจะประมาณ 13 สีนะคะ ตอนนี้เยอะมากจริงๆ จนภรคิดว่าเดี๋ยวภรจะแบ่งขาย ถ้าเกิดพี่คนไหนสนใจก็สามารถทักมาได้นะคะ กิโลละ 100 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางค่ะ หลังจากที่ขายของเก็บร้านเข้าบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วภรก็จะกลับมาทำแป้งให้ลูกค้าต่อนะ วันนี้มีลูกค้าสั่งแป้งขนมไข่นกกระทา แล้วก็แป้งขนมไข่หงส์เดี๋ยวภรจะรีบทำแล้วก็รีบแพ็คไปส่งให้ลูกค้าเลยค่ะ เพราะว่าขนส่งตัดยอดบ่าย 3แต่ที่ภรเริ่มทำประมาณบ่าย 2 โมงแล้วค่ะ เกือบไม่ทันเลย มีส่งทั้งหมด 3 บ้านนะคะ วันนี้ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนสนใจก็ inbox เข้ามาสั่งได้เลยนะคะภรทำให้ใหม่ทุกวันแล้วก็จัดส่งทุกวันจัดส่งทั่วประเทศเลยค่ะ
ลืม
บอกเลยค่ะ แป้งทุกอย่างกิโลกรัมละ 90 บาทเท่านั้นนะคะ